ผู้ชมทุก นี้เราก็มาดูเอลกัน เราจะมาดูเอลของเรานะคุณผู้ชมคือตอนเนี้ย คือผมมาจากสุ่มกาชา ผู้ชมตอนเนี้ยคือเนี่ยเราก็ยัง ไม่ move on กับไอ้นี่นะ ยังไม่ move on กับ Lady move on กับ Lady Levelin นะ กับ Lovely อ่ะ Lady กับ Lovely เนี่ยยังไม่ move on หาเพชรมาสุ่ม อ่ะเอานี้ไปก่อนสุ่มนี้ไปก่อนนะ ดูเชิงดวง สีทอง คือผมโดน deck หนึ่งมาผมแบบร้องไห้เลยอ่ะ มันมี deck มันเกินชิวด้วยคุณผู้ชม แต่อาแบบวิ่งวิ่ง SR ไป SR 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 เป็น ทองแบบนี้ SR แน่นอน SR SR คืออะไรอ่ะตัวอะไร Shadow Monarch เป็นฟ้าแดงฟ้าผ่าแดง SR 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 โอ้โห เป็นไปดิ ฟ้าผ่าแดงหรือ SR UR เกิดมีลุ้น ทอง เฮ้ย2 UR ป่ะเฮ้ย โอ้โห อะไรวะ X Count Top 5 Top The Top 5 การ์ด ท่าน คืออะไรวะ ประมาณว่า สุ่มนะได้ life point 100 ถึง 3,000 เลือก life point ถ้าแพ้ก็เสีย life point อะไรไม่รู้ว่างงเหมือนกันเนี่ย ดีหรือไม่ดีวะ รู้เหมือนกันอะข้ามเลยแล้วกัน สองใบ มันย่อยได้ป่าวะคือการ์ดมันเสี่ยงดวงไปอะผมไม่เห็นใครจะพูดถึงเลยการ์ดใบนั้นอะ ตอนนี้ผมจัดหลาย deck มาก มี Lady นะแล้วก็ Dragon Maid life point นะแล้วก็ไคจู มี deck เดดวันที่ยังไม่เสร็จ เราไปดู deck วันอยู่ deck วันผมทำเสร็จแล้ว deck วัน เป็นในนี่ เป็นซอมบี้ผสมนะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นดู ย่อยได้ไหม UR เมื่อกี้ UR เมื่อกี้ UR เมื่อกี้ย่อยไม่ได้นะคุณผู้ชมโอ้แห้วเลย อะไรเราไปดูเอลเดี๋ยวผมจะเล่น เด็กวัดแล้วกัน มีเด็ก ไปเรื่อย จุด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 โอเคคือเด็กวัดมันดีอย่างหนึ่งคุณผู้ชม คือมันเล่นทีหลังได้ คือทำไงก็ได้อะให้งูกับปลาทูน่าขึ้นมืออะไม่แน่ก็ยีราฟกับทูน่าสองตัวนี้เล่นได้อะ เปิดก่อนได้เปรียบอยู่นะคุณผู้ชม คือผมก็ไม่รู้ว่าเปิดก่อนจะเสียเปรียบได้ไงเปิดก่อนได้เปรียบอยู่แล้ว เผื่อได้ไปรำมัน เนี่ยแบบนี้เล่นได้คุณผู้ชม ไม่อยากเสียเลยว่ะ ถ้าตี เอาสกิลเดนหมอบไว้ก่อน มันไม่เสี่ยงหรอกมันก็ได้อยู่ วัดยีราฟหมอบไปก่อนนะคุณผู้ชม เอายีราฟหมอบไปก่อนไอ้คอบบ้ามันตีเรียกว่าทูน่าได้ คือมันเล่นได้นะ ถ้าไม่เจอตึงอะนะ โอ้ไลฟ์พอยต์เอ้ย ป้องกันมันน้อยว่ายีราฟร้อยโย เพิ่งเห็นนะ ตีมานี่ก็เจ็บนะ เราจะใช้สกิลเดนนะคุณผู้ชม ไม่ให้เอฟเฟกต์ของมอนทำงานนะ ให้มันบังคับให้มันทำลายการ์ดเรา เอเชียซัม ยังไงก็ต้องออกนะชมไอ้ตัวนั้นนะไอ้ตัวอาปากอ่ะ มันเป็นเด็กของไอ้นี่นะ ดาโคเทลอ่ะดาโคเทล เหมือนเดิมอ่ะตัวเดิมที 4,000อ่ะเอาไม่ใช่ เป็นตัวนี้2,800คือผมแบบเห็นจำได้แล้วอ่ะในเกตการ์ดหนึ่งใบที่หงาย ฟิวชั่นนะก็เป็นตอนนั้นแหละคุณผู้ชม 4,000 ตึงๆ เกสุดราก้อนเทล ดราโกเทลเอื้อสเกลเดนแตก โอกาสตายสูงมาตอนนี้ Dragon Tail Flame Negate Effect Fusion นะ Target นะ Destroy บนสนามเราไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ ถึงบนสนามไม่มีเลย บอร์ดโล่งๆจะแพ้ได้เลยอันนี้ Dragon Tail Drago Tail ผมชอบเรียก Dragon นะ Drago Tail ไฟเมนา ฟามิน่า เมื่อ ทำการทิ้งการ์ด จะฟิวชั่น ก็เป็นตัวนั้นแหละ 4,000 นะคุณผู้ชมอ้าปากเลย 3,000 เลย ทำ damage ไม่ได้แล้ว แล้วมันก็จะ re material ขึ้นมือ คือตอนนี้ผมเล่นยากมาก ถึงจะลง Thunder ไปอ่ะ แต่ว่า มันไม่มีนอกจากหวัดไอ้นี่ขึ้นมืออ่ะ หวัด Kingdom อ่ะ ตอนเนี้ยคือความหวังเลย You can คือเกมเนี้ยพยายามมันดูไม่ยากคุณผู้ชม เอฟเฟกต์อ่ะ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ถ้าคำว่า NE เมื่อไหร่แสดงว่ามัน negate ได้เว้ย เนี่ยที่น่ากลัว NEE เมื่อไหร่อ่ะ negate ได้ แล้วการ์ดชุบชีวิตไง ผมก็ฟ้าผ่าไปเลยทึงๆไง Destroy Spell เนี่ยเห็นว่าคุณผู้ชมมันจะมีคำว่า negate เดี๋ยวเราให้ดู ไอเนี่ยปะ NE gate หรือว่า NEGATE เนี่ยคือเอฟเฟกต์ไร้ผล ก็คือไร้ผลนั่นแหละค่าเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่ามันไร้ผล เราก็ชุบชีวิตไงเราก็ชุบชีวิตไปชุบชีวิตตึงๆเอายีราฟขึ้นมือมา ชีวิตยีราฟมา ว่ายีราฟจะทำอะไรได้เดี๋ยวก็รู้ งั้น คิดว่าลงไป จะตบเจ้าแล้ว ยีราฟ โจมตี วิอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่านะ โอ้โห คุณผู้ชมผมแพ้แล้วว่ะ โดนทำลาย แล้วก็โดนขึ้นมือตึงๆ แล้วมันก็จั่วโอ้โหแล้วเราก็แพ้ โอ้ยอมไปเลย แตก คือเอฟเฟกของยีราฟอะถ้าได้ตีอะเอฟเฟกมันจะไม่ทำงานเว้ยแต่มันไม่ได้ตีมันแบบโดนขัดก่อน เอาขึ้นมือกับทำลายโคตรเกลียดอะ โอ้โหเจอฟินสมิธ ไหวไหมเนี่ย ปึ๊บ เริ่มทีหลังนะคุณผู้ชม คือเกม Yugi อะยุคใหม่อะมันเล่นยากเกินแบบ เราตั้งของในเกตเยอะเนี่ยก็เล่นไม่ได้นะ เอื้อ ได้เฮเซนาเดะ กับมังกรไงตึงๆไม่มีอะไรดีนะในมือเราเนี่ยมีแต่ขี้กาก แอสไลท์ฟินขึ้นมาแล้วก็ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ลงสุสาน ซึ่งทิ้งตัวเนี้ยก็จะ special summon ขึ้นมานี่นะ คือเอฟเฟกต์บางทีมันเร็วนะผมอ่านไม่ทัน ถ้าการ์ดใบนี้ถูกทิ้งลงสุสานจะ summon แบบพิเศษ อันนี้คือแปลให้นะ แล้วก็เป็นฟีนสมิธลงนะ ลงมันก็จะบูชายันตัวเองนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นฟีนสมิธนะ เป็นนี่ก่อนมีตัวมังกรนี่ก่อน มังกรนี่มันก็จะทิ้งฟินสมิธลงสุสานนะคุณผู้ชมแล้วมันก็จะอัญเชิญมาแบบพิเศษแล้วมันก็ฟิวชั่นเว้ย คือแบบผมเล่น แบบเนี่ยว่าไอ้การ์ดไอ้นั้นขึ้นมือฟินสมิธก็ลงมาแบบพิเศษ ฟินสมิธเอ็นเดเวอร์ แล้วมันก็ฟิวชั่นเว้ยคุณผู้ชม คือมันเป็นแบบ meta มาตรฐานอะ อันนี้ก็จะมาสวมใส่นะคุณผู้ชม ชึบ แล้วก็ฟิวชั่นโชว์เครื่องดึก ฟิวชั่น ฟิวชั่นนะ โหเป็นตัวอะไรวะ เป็น เนโรควีนพิเศษ เนโร แล้วก็เป็น DDD อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน DDD Web High King โอ้ เอฟเฟกต์ Special Summon ถ้าเกิดการ์ด เวทมนต์และกับดักโอ้โห ได้ไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย เลดไอเรียกไม่ได้ด้วยเอามาทำไมอะไรไม่รู้เหมือนกัน หายแล้ว เรากำจัดจุดอ่อนมันก่อนค่อนข้างเกลียดตรงเนี้ย ใส่เข้าไป เรียกเฟสมิธมาอยู่ดี ผมอยากฟิวชั่นโชว์ครั้งแต่ตอนนี้มันไม่ได้ เฮ้ยทำไงดีวะ อันนี้ก่อน เฮ้ซินาเดะ เอาการ์ดเวทและกับดักขึ้นมือ เฮ้ย อะไรอะ บาเรีย Dimensional Barrier Fusion Monster เสิร์ช เฮ้ย มันเด็กผสมหมอฟินลามิกกับลิเบเลน Lady Labyrinth of the Silver Castle เอฟเฟกต์เคที่หายเลย ได้เล่นหรือเปล่าเนี่ย ตายแล้ว คือผมลืมไว้ว่าผมเอาไอ้ โอ้โหลงมาแบบพิเศษอีก ถึง อือฮือ ที่ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดไปในเด็กอะ เดี๋ยวนะ ผมขอดู เอาฟิวชั่นมาฟิลกับอะไรอะ ทำไมมันต้องใช้ได้นะคุณผู้ชมจริงๆอะ เนี่ยผมเอาเลดไอออกไปแล้วเว้ยคุณผู้ชม แล้วผมยังใส่ฟิวชั่นอยู่เพื่อ อะไร เนี่ยเลดไอมันยังไม่ได้แล้ว เดี๋ยวให้โอกาสมาอีกทีนึงคุณผู้ชม เดี๋ยวเปลี่ยน deck อะ deck นี้อาจจะไม่รุ่ง <laughs> เออ คือผมได้เริ่มก่อนน่ะ ค่อนข้างจะน้อยมาก แจ๊บอุ้ย มีทูน่าเว้ย มีปลาทูน่าว่ะ เออว่ะ ลืมใส่ double summon นะคุณผู้ชมโอ้โหอะไรวะเนี่ย ชิบหายละ ตัวอะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้โห โอเค ไอ้นั่นนะคุณผู้ชม ไอ้ สามสหายอ่ะ คือตอนนี้ภาวนาอย่างเดียวนะ ภาวนาให้วัดคิงดอมมันขึ้นมืออะตอนเนี้ย ไม่งั้นเราจะโดนลำทึง คือผมเห็นแล้วว่ามันเอาอะไรขึ้นมือเดี๋ยวมันเป็นโลงศพฟาโรห์ จะเรียกเนี่ยมันมาแล้ว คิงสกอปกัตอะคุณผู้ชมจะเรียกไอ้นี่ออกมาได้ มันจะเรียกโฮรัสออกมาได้เนี่ย ฮอรัส เนี่ยแล้วมันก็เรียกไอ้นี่มา กาโลรี่ ออฟฮอรัส แล้วมันก็เรียกอีกตัวหนึ่งมา แล้วแบบมันโคตรดีอ่ะไอ้เจ๊กเนี้ย คือแบบ มันฟิวชั่นใช่ไหมมันไซโคอะไรก็ตามอ่ะ มันก็เรียกมอนเอาจบ turn เหรอเอา งงว่ะ draw วัดอะไรอ่ะ what the hell ดิ เจ้า ชูห้ามือก่อน นี่ขึ้นไป เชิญวัตถุหน้า โจมตี วัตถุหน้าโจมตีผู้เล่นโดยตรง ซัดไปหนึ่งทีวัตถุหน้า เอฟเฟกต์วัตถุหน้าทำงาน สามารถ ลิงก์ กลายเป็น วัดเคียวคิ แล้วก็ตีผู้เล่นโดยตรง ซัดเลย เอฟเฟกต์ทำงาน เอาทูน่ากลับเข้า deck วัด แล้วก็เป็นวัดไฮด้า ซัดต่อซัดต่อเอฟเฟกต์ทำงาน อ่านก่อนนะ อ๋อแบนดิตเพื่อจะขึ้นมือนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ เอา โอ้โหแล้วมีใบเดียว ซัดไปเอฟเฟกต์ทำงานนะ อะไรดีวะ มันเลือกยากนะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ ของก่อนนะ main phase ที่2 ใช่ป่าวะอันเนี้ย Branded การ์ดที่อยู่ใน ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมยังไงไม่รู้กัน เรียกไอ้พระเจ้า5 บาทมาก็ไม่คุ้มแล้วเนี่ย แย่ละ เพื่อ พระเจ้าชูมือ ว้าวพระเจ้า ไป104,000มันบอกว่ามึงทำอะไรกูจะมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย อะไรวะลาวาโกเลมเหรอ เนี่ยไม่รอดแล้วกู คือมันค่อนข้างโกงนะ สองคนเนี้ยแม่งตีโคตรแรงเอาดิ ตี6-7 พันแล้วอะ คือไอ้นี่มันไม่ขึ้นมือเว้ยไอ้หวัดคิงดอมอะถ้าหวัดคิงดอมมา เราเล่นต่อได้อะ ไอ้ต่อไม่ได้น่าจะเดทละ ซัมมากี้ซัมปาราก้า ยอมนะเพราะว่าอันนี้อุตส่าห์ไปรำเขาตึงๆแล้วไงเดี๋ยวให้เขาตีหน่อย เป็นขวัญกำลังใจให้คุณผู้ชม เราจะยอมแพ้ออกเลยมันไม่ค่อยดีอะแต้มมันลดเยอะ เวลไม่อัพนะ เดี๋ยวรอดูก่อน มันตีอยู่แล้วล่ะ <laughs> ไม่เลี้ยงไว้หรอก ตีเลยเพื่อน คือเด็กเนี่ยค่อนข้างเกรียนนะผู้เล่นใหม่นี่ก็สมควรเล่นนะคุณผู้ชม เล่นได้นะเกรียนอยู่อะแค่เนี้ย แล้วกูโชว์หาดูเนี่ย เป็นการ์ดแบบ เป็นการ์ด UR 2 สไปตาย UR เนี่ยมันได้ของมันได้นี่ด้วย มันได้ของน้อยด้วยครับ ไม่ไหวแล้วนะ จะเอาจริงละ แพ้ไป เอาจริง ดูเด็กกัน คือผมว่าเราเล่นเด็กเมื่อวานมันไม่คุ้มเลยนะ จะออกไปบางส่วนนะ เราจะออกไปบางส่วน นี่มันก็ดูขัดตัวเองกันไป อยากได้ด็อกอะ ด็อกมา นี่นะ การ์ดใบนี้คุณผู้ชมดีอยู่ ทิ้งไอ้นี่ เอ็กซ์ตร้าเล็ก 1 อัญเชิญได้นะคุณผู้ชม คือมันมี R อะไรหรอ ฟิวชั่นอะ นะ R ฟิวชั่น ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวหนึ่ง นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ออกใช้งานยากไปหน่อย คิวเดน คิวเดนเอฟเฟกต์ไม่ได้ มันเอฟเฟกต์เราด้วยแหละ มันไม่ค่อยดี เอฟเฟกต์เราก็ใช้ไม่ได้ อันนี้ใส่เลยดีกว่าไม่ดีไหม นี่ออก น่าจะได้แล้วประมาณนี้ประมาณนี้ คือมันมีอยากเอาเอฟเฟกต์ใส่เพื่อเซฟ นะ เป็น แท็บ มันจะเป็นชมพูชมพูนะคุณผู้ชม ระดับ SR ไม่ใช่นะ นี่จะเป็นสเปลนะ สเปลไหม เอ๊ะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงผมขออนุญาตไปดูเด็กก่อน คือผมใส่ไว้ในเด็กเนี้ย ไอเด็กหมู่55ขออนุญาตนะคุณผู้ชม อ๋อเป็นเวท กับตัวนี้3ใบนะโคโรลี่ดากอนโอเค โคโรลี่ แย่แล้วก็ ฟ้านี่ไม่ได้ใช้นะเอาเป็นเวทอาร์ ไอ้การ์ดใบนี้คุณผู้ชมถ้าทิ้งใบเนี้ยไปอ่ะมันจะไม่โดนทำลายเว้ย ใช้ได้เธอละ1ครั้ง ค่อนข้างดี ชื่อการ์ดว่า นี่นะมันชื่อการ์ดว่านี่ กอกันด้าเนี่ยกอกันด้านะของดีเลย ใส่มาสัก2ใบพอเดี๋ยวมันเยอะมันจะมั่วเล็ก มา เอาจริงละอย่าเสียน้ำตาวันนี้ผมเอาจริง คือฮาปี้ยังทำลายไม่ได้อ่ะเกลียดนะกอกันด้าบอกให้ กอกันด้านี่คือเป็นอะไรที่แบบ เริ่มที่หลัง คือบอกเลยนะถ้าทีมตรงข้ามทีมเร็วอ่ะบอกเลยไม่มีดีเกตเลยเตรียมตัวเลย เดี๋ยวตัดตอนที่ผมได้เล่นแล้วกัน โอ้ยคือผมลืมบอกคุณผู้ชมนะเมื่อกี้ผมลืมอัดเว้ยคุณผู้ชม คือเนี่ยมันเรียกวัตจูเทมโปออกมาแล้วมันก็เรียกไอ้นี่มา เรียกไอ้ ชิลออฟมีเดียนนะ มีเดียม มีเดียนก็คือเด็กเดียวกันน่ะคือง่ายๆเนี่ยแล้วมันก็เรียกนี่มา ซิงกันอะไรเนี่ย แล้วมันก็อัญเชิญโกเลมของมันออกมามันโชว์มีเดียอาร์คใหญ่เลยนะคุณ มันก็เรียกวัดดู กระต่าย เสร็จ ก็เนี่ยเอาไอ้ที่มาการเนเกตผมนะ ก็คือเรียกว่าเนเกตมันก็อัญเชิญ เอ็กโซเดียออกมา แต่คือในมือผมอ่ะ มันมีการ์ดไอ้นี่เว้ย การ์ด มิลีไลเกคีนะก็คือทำลายฝั่งตรงข้ามนะจริงๆเอ็กโซเดียมันไม่โดนผลทำลายเว้ยแต่ทีมตรงข้ามไอ้ฝั่งตรงข้ามมันไม่รู้มันนึกว่าจะโดนทำลายนะคุณผู้ชม เนี่ยผมใช้ไลเกคีไปก็คือทำลาย all monster ฝั่งตรงข้าม ทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามทั้งหมด มันกลัวนะ พอที่มันกลัวมัน negate ใช้เอ็กโซเดีย negate เว้ย ผมก็เลยจัดคอมเมนต์หนึ่ง ทำให้เอฟเฟกต์ของเอ็กโซเดียไร้ผล พอเอฟเฟกต์เอ็กโซเดียไร้ผล ทีเนี้ย มันก็จะโดนไลเกคีตายแล้วคุณผู้ชม จากนั้นเราก็ล่อด้วยนี่นะ ผมลงอันนี้ล่อไปก่อน คือแค่ไปหมอบอ่ะ มันเป็นเอฟเฟกต์ขึ้นเฉยๆแต่เขาก็แบบว่าอัญเชิญมาละ เขาก็กลัว เขาก็แบบใช้อะไรได้ใช้หมดอ่ะ เขาก็ใช้แม่ชีน้อยกับอันนี้ ผมก็แค่ลงไปหมอบอ่ะ <laughs> แล้วผมก็เอาบูไอทิ้งลงสุสาน เรียกมีเดียมอังขึ้นมาเหมือนกัน ก็เรียกมีเดียมอังมา โชว์ชิ้นส่วนเอ็กโซเดียคอเวสมา5ชิ้น แล้วก็เรียก เอ็กโซเดีย Unstoppable ออกมา พอเรียกเอ็กโซเดียเสร็จ มันก็จะ negate ผมเว้ยคุณผู้ชม แต่ผมก็ negate มันคืนเว้ย เพราะถ้าเกิดโดนใบ Infinite Imperm นี่ก็คือเอ็กโซเดียนี่คือไม่มีประโยชน์เลยนะ จากนั้นผมก็ตีไว้คุณผู้ชม แล้วก็ move life point ออกไป 8,000 มันจะทำลาย monster เว้ยคุณผู้ชมแต่มันไม่มีผล เพราะเอ็กโซเดียมันไม่โดนทำลาย จากนั้นผมก็เอา Exhaust Fire มาแปะไว้ แล้วพอทีเนี้ยมันก็ใช้อันนี้เว้ย ลงไอเมกานี่มา ผมก็ negate มันไว้บนตีน แล้วผมก็ Exhaust Fire ต่อ คือผมกะแบบให้มันเสีย life point ฟรีแล้วขัดอ่ะ มันก็ลงอะไรมาไม่ได้อ่ะ ก็เหลือใบเดียว ไม่รู้มันเหลือใบอะไรแต่มันก็แพ้อะคุณผู้ชม นี่แหละก็ อย่าเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริงแค่นั้นแหละ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ชอบลืมกดไลค์กด sub ด้วย